สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้จะมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างนักเวทผู้เก็บตัวอิรุมะผู้ที่มีความสามารถในการลดพลังโจมตีแถมยังสะท้อนความเสียหายได้อีกมาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้าซื้อพลังงานดีกว่า พลังงานเอา เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายแถมโปรโมชั่นลดราคามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แพ็ควันพันแมนแล้วก็มีนะนี่ไงโคตรถูกบอกเลยแถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เฮ้ยเข้าไวจัดอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdrachronicle นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะวันนี้เราจะมาทำการเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับนักเวทผู้เก็บตัวอิลูมานนะผู้ที่มีความสามารถในการสะท้อนนะครับแล้วก็ยังลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามได้อีกเนี่ยมาดูกันว่าตัวใหม่จะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 70,000 ก็จะ1ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีเหลือสมาชิกเพียงเดือน20 บาท35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้ด้วยครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะไม่ว่าจะเป็น One Punch Man หรือ ROV หรือเกมต่างๆนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะแล้วกดมาดูความสามารถก่อนฟืบอ่ะ นี่ skill โจมตีปกติเนี่ยใช้ได้กับเป้าหมายรายเดียวนะครับสร้างความเสียหายเวทมนต์378นะครับแล้วก็เพิ่มป้องกันเวทเนี่ยให้กับตัวเองเนี่ย 50% เป็นเวลา2 turn เนี่ยแล้วก็นี่ Gravity Shield นะครับใช้ได้กับเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยจะสร้างความเสียหาย141เนี่ยแล้วก็จะนะครับลดพลังในการโจมตีนะครับ 30% เป็นเวลา2 turn นะตีหมู่ด้วยนะแล้วก็ลดโจมตีด้วยนะแล้วก็นี่ครับใช้ได้กับพันธมิตรทั้งหมดของฝ่ายเรานะจะช่วยแชร์นะครับแชร์บาดแผลนะครับ2 turn นะคือรับ damage แทนเพื่อนเองนะครับแล้วก็สามารถสะท้อนนะความเสียหายที่ได้รับ 16% นะครับให้กับศัตรู2 turn นะครับแล้วก็เพิ่มป้องกันเวทด้วยนะโกงจัดเลยนะโกงแบบนี้เราจะพลาดไม่ได้นะก็จัดไปที่10ใบแรกนะปึ๊บไป มาดูกันว่าวันนี้ผมจะล้างตู้หรือเปล่านะกดไปก่อนเลยโบนี่ไงนี่ไง10ใบก็อาจจะออกอะไรก็เกิดขึ้นได้10ใบก็มาแล้วผมมั่นใจนะปึ๊บดูนี่เป็นไงนี่อุ้ยอุ้ยได้2ตัวครับโอ้โห3ดาว2ตัวเป็นไปได้โอ้ได้นี่เดี๋ยวดู3ดาว2ตัวเป็นไปได้ไงครับเนี่ยผมเฮ้ยเฮ้ยคารินโอ้ คนละตัวนะตอนนี้ผมมีแล้วคารินน่ะ หมอเนี่ยคุณหมอคารินเนี่ยผมมีแล้วนะผมจำไม่ผิดอ่ะโอเคคุณหมอคารินนะได้มา1ตัวก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวดูตัวถัดไปนะโอเคตัวนี้จะได้หรือเปล่า10ใบจะได้หรือเปล่า เฮ้ยได้10ใบ10ใบออก3ดาว2ตัวนี่มันครั้งแรกเลยนะที่ผมเคยเจอเลยนะ สำหรับเกมนี้นะ <laughs> นี่ครับหลอยมากระลองนะครับหลอยมากระลองมากินเนี่ยโอเคแล้วก็มานั่งอ่านหนังสือเวทมนต์เนี่ยตอนนี้เราได้ตัวละครใหม่มาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคารินเนี่ยแล้วก็เป็นอิลูมานเองเนี่ยโอเคแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการรีวิวอิลูมานเองนะโอเค10ใบก็ออกแล้วจะไปเปิดอะไรเยอะแยะนะใช่ป่ะโอเคมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยปั้นแล้วก็พาไป test เลยนะมันจะได้ง่ายๆมันจะได้ไวๆแล้วมันก็จะได้เร็วๆนะแต่ขออนุญาตกดเส้นทางก่อนนะหุ้ยคารินผมยังไม่มีนะโอ้ยเท่ากับว่าผมได้ตัวละครใหม่2ตัวเลยนะวันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาตรวจสอบก่อนแล้วก็กดอัพไปนะครับฟึบอ่ะแล้วก็อัพอันนี้ได้1อันนะครับแล้วก็มีอีกไหมไม่มีนะครับแล้วก็ไปดูตรงตัวละครใหม่นะมันจะเป็นวิงวิงนะครับมันจะเป็นวิงวิงอันนี้อ่ะฟึบกดมาอันนี้1อันนะครับแล้วก็คารินอยู่ไหนล่ะ หรือว่าผมมีแล้ววะทุกคนนี่คารินอยู่นี่โอเคคารินผมก็ไม่มีนะครับอ่ะเท่ากับว่าผมได้ตัวใหม่มาทั้งหมด2ตัวนะเดี๋ยวผมจะทำการปั้นอิรุมะก่อนนะครับส่วนคารินเนี่ยค่อยมารีวิวในรอบหลังๆนะ ฟืบฟืบเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะตอนนี้เท่ากับว่าผมได้ทั้งคารินแล้วก็อิรุมะนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวอิรุมะนะโอเคกดเพิ่มระดับไปก่อน ปึ๊บโบะเข้าไปหนึ่งที ปึ๊บแล้วก็กดเลเวลนะเดี๋ยวผมยัดสุดเลยนะครับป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 ับโอเคได้แค่67นะตันนะครับแล้วก็กดมาอัพ skill นี่ผมอัพไปแค่อย่างละ นิดๆหน่อยๆพอ เพราะว่าเดี๋ยวไอเอเลสมันหมดนะครับถ้าเอเลสมันหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามายัดขั้นตัวละครไม่ได้ไงแล้วมันก็จะตายง่ายนะ ดังนั้นผมก็จะเอาเท่าที่ทำได้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บแล้วดันได้ตัวใหม่มา2ตัวแล้วนะ <laughs> ได้ตัวใหม่เอาพร้อมกัน2ตัวนะครับก็เลยแย่หน่อยนะก็ต้องหาแบบมาปั้นนะแต่ผมก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่10ใบแล้วออกแบบตัวละคร3ดาว2ตัวที่ไม่เคยมีนะมันไม่ธรรมดานะโอเค เอาขั้น5ก็พอแล้วงั้นยัด skill ไปหมดเลยโอเคเป็น20นะตอนนี้ตันแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไป test นะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะฟืบแล้วกดมาตรงนี้ ฟืบแล้วกดไปที่พอโวกนะครับมาเดี๋ยวผมจะไปตีบอสที่พอโวกแล้วกันนะโอเคฟืบแล้วก็กดมาที่บอสเนี่ยครับ Spirit Embody นะฟืบแล้วก็นี้เลย Embody 5นะครับแล้วก็เลือกทีมฟืบเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวไหนเอาดีนะเอาเป็น ตัวไหนดีล่ะ นี่ก่อนเลยถอดมารูรูออกก่อนเลยแล้วก็ตัวละครใหม่เอามาโบะนี่เป็นไงเป็นไงยืนถือสมุดเวทนะไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเอาอิก้ามาแทนก่อนโอเคมาเรามา test ดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะสำหรับตัวละครใหม่อย่างอิรุมานนะเผื่อใครอยากได้ก็สามารถมาเปิดได้นะเพราะ10ใบก็ออกแล้วนะ <laughs> ออก3ดาวนะครับถึง2ตัวเลยนะไม่ธรรมดานี่โอเคมา ฟิงเปิดสนามมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอา auto ออกนะ ฟื้อโอเคแล้วผมก็จะทำการนะครับโจมตีปกติก่อนนะ โบเป็นการยิง skill นะครับแล้วก็นี้จะเป็น skill ตั้มโจมตีหมู่นะจะไปปล่อยวงแหวนเวทนะครับลงมาทับศัตรูนะแล้วก็ลดพลังโจมตีของฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็เพิ่มป้องกันเวทให้กับฝั่งเราเห็นนะนี่เป็นงานมี barrier ด้วยนะแล้วเราก็จะเอายูซุนะนะครับมาคำรามก่อนโบให้มันติดอัมพาตนะแล้วก็ปล่อยสถานะไปอีกหนึ่งทีโบโอเคเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยอิกาเข้าไปสับหนึ่งทีโอเคแล้วก็ turn ของ monster นะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ใช้ skill ulti กันโอ้ยยืนแทบไม่ไหวโอ้ อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะโอ้ยโอเค ดีนะยังไม่ตาย โอเคดีนะยังไม่ตายอ่ะมาดู skill ulti กันบ้างนะ ultimate นะฟิงนี้เป็นงานปล่อยหนังสือเนี่ยปล่อยหนังสือแล้วก็ทำให้ฝั่งศัตรูแล้วโดนสะท้อนนะเห็นไหมแล้วโล่ของเราก็ยังอยู่นะแต่ตอนนี้ผมต้องฮิวก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวยืนไม่ไหวนะครับเห็นปะตัวผมจะตายนี่ครับปึ๊บโอเคแล้วก็ ulti ไปอีกหนึ่งทีปึ๊บโบะแล้วก็ ulti ได้อีกทีไหมไม่ได้นี่ครับอ่ะมาดูว่าจะโดนสะท้อนหรือเปล่านะฝั่งของศัตรูนะครับฟืบฟืบฟืบโบะเข้ามานะโดน Steel Body ของเราเห็นปะแล้วก็ตีเข้ามานะครับอ่ะโดนตีเข้ามาแล้วก็สะท้อนไปหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการนะปล่อย skill ulti อ่ะตั้มเข้าไปหนึ่งทีนะโอเคแล้วก็บุ้มเข้าไปอีกหนึ่งทีนะแล้วก็ทำการลดพลังโจมตีอีกหนึ่งทีฟืบโอเคแล้วก็แพทริเซียมาเท่าหน่อยอ่ะ แล้วก็ อันนี้ให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตายนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนตายนะตอนนี้เพื่อนล่อแร่จัดเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมเพิ่มอ่ะหลอดโอเคอีกหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็ turn ของศัตรูเนี่ย ปึ๊บเข้ามาตีเราโบ๊ะอุ้ยดอกนี้แรงจัดนะ บุกถือว่าแรงนะ บุก บุก บุกเข้ามาสะท้อนไหมสะท้อนนะครับสะท้อนนะเลือดหายไปเป็นข้อเลยนะสะท้อนอยู่นะครับไม่ใช่ไม่สะท้อนนะสะท้อนนะครับปึ๊บแล้วก็ได้เวลานะครับ skill ไปอีกหนึ่งทีฟิงเพิ่มสถานะสะท้อนก่อนนะครับแชร์สถานะนะแชร์ damage ให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็สะท้อนนะครับ ปึ๊บเข้ามาหนึ่งทีฟิงโอเคแล้วก็อีกก้าของเราได้เวลาสับนี่ครับสับบูตั้มเข้าไปหนึ่งทีโอเคแล้วหมีก็เพิ่มสถานะเสียเลือดอ่ะมาดูฝั่งตรงข้ามนะครับบุกเข้ามาโจมตีเรานะบุก บุกบุกเข้ามานะอ่ะบุกอ่ะยังไม่ตายนะแล้วโดนสะท้อนเห็นไหมโดนสะท้อนด้วยเผาไหม้ด้วยคือฝั่งตรงข้ามเกือบตายแล้วนะเห็นไหมดูแมงป่องเนี่ยคือเลือดแดงๆนะจะตายให้ได้นะปุ๊บแล้วก็ปล่อยพิษไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็คำรามอีกหนึ่งทีฟิงโอเคแล้วผมก็ buff ลดพลังโจมตีอีกหนึ่งทีฟิงแล้วก็ตอนนี้ผมไม่มี buff แล้วนะแต่ฝั่งตรงข้ามนี่คิดว่าน่าจะอาจจะยืนไม่ได้ก็ได้นะอ่ะสับไปก่อนนะครับจากอิก้านะปึ๊บอ่ะมาดูว่าผมจะไหวหรือเปล่านะขนาดผมปั้นมานิดเดียวเองนะแต่ก็ยังยืนได้อยู่นะแต่ยังไม่ตายด้วยนะปึ๊บแล้วก็โดนสับเรียบร้อยผมตายนะครับผมตายนะมันสะท้อนไหม ถ้าตายมันก็สะท้อนอยู่นะแล้วมันก็หายไปเลยนะแต่ว่าเสียดายนะฮิวไม่ทันก่อนนะฮิวตายก่อนนะไม่ได้ฮิวนะแล้วก็ skill ulti ไปอีกหนึ่งที ตั้มเข้าไปบุ้งแรงจัดนะครับแรงจัดแล้วก็คำรามไป กริ๊งโอเคแล้วก็สับไป อัพเข้าไปหนึ่งทีตอนนี้เหลือฝั่งตรงข้ามแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนี่ยถ้าถามว่าดีไหมสำหรับผมมันดีนะดูดิ หงายท้องต้มเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเย่โหดจัดนะก็เป็นตัวละครตัวดึงนะที่ดีนะเพราะว่าสามารถรับ damage แทนเพื่อนได้นะสะท้อน damage ได้นะเพิ่มป้องกันเวทแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูนะถือว่าเป็นตัวละครสาย support ที่จริงใจนะใครอยากได้ก็สามารถมาเปิดได้นะเพราะว่าผมก็10ใบออกแล้วก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวตัวละครใหม่ให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม